ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสาม อย่าท้าทายขีดจำกัดของฉันง่ายๆ จีฮัวเซิงเห็นคนที่นั่งอยู่บนเตียงรับปากอีกครั้ง การปอกแอปเปิลของเขาก็หยุดชะงัก ในฐานะราชาภาพยนตร์และพระเอกเขาย่อมมีคุณสมบัติที่น่าภาคภูมิใจอยู่บ้าง จีฮัวเซิงขมวดคิ้วเขาเหลือบมองเจียนเย่ด้วยท่าทีเตือนว่าสิ่งที่พวกเขากล่าวไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เจียนเย่ตกตะลึงเล็กน้อยแล้วถามว่าอะไรครับ เนื่องจากเขาเข้ามาในดันเจี้ยนนี้กลางคัน เขาไม่รู้แม้แต่ว่าหวังหวนหวนอยู่ที่ไหน ภารกิจหลักของดันเจี้ยนนี้ก็ไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกเหมือนคนตาบอดคลำช้าง จีฮัวเซิงกล่าวอย่างจริงจังว่า พวกแฟนคลับสุดโต่งของผมที่จับคุณไปบอกว่า ตอนที่จับคุณได้คุณอยู่ที่ชั้นสามของเรือยอชต์นอกห้องที่เตรียมไว้ให้คุณอาของผม และพยายามจะเข้าไปยั่วยวนเขา เจียนเย่ ให้ตายเถอะ เจ้าของร่างเดิมบ้าระห่ำขนาดนี้เลยเหรอ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็รู้สึกสนุก ในเนื้อเรื่องเดิมมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ น่าจะมีนะ เขาถูกกรีดหน้าเสียโฉมแล้วยังคิดจะยั่วยวนคุณอาของพระเอก ก็เลยถูกทอดทิ้ง สมกับเป็นเส้นทางของตัวประกอบที่เป็นเหยื่อจริงๆ ขณะที่ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ จีฮัวเซิงก็เริ่มเตือนเขาพูดว่า พอมาจะบอกคุณไว้ก่อนนะตอนนี้คุณยังเป็นคนของผมอยู่คุณอย่าได้คิดเพ้อฝันถึงคุณอาของผมเลยเชียว คุณอาหน้าตาถึงคุณคิดว่าแค่หน้าตาสวยแล้วว่าจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้เหรอ คุณอาของผมผ่านมาแล้วทุกรูปแบบ คนที่อยากปีนเตียงเขาน่ะถูกโยนลงทะเลไปหมดแล้ว เจียนเย่รู้สึกอยากรู้อยากเห็น จริงเหรอครับ ท่าทางดูตื่นเต้นเล็กน้อยด้วยซ้ำจี้ฮัวเซิงคิดว่าเขาคงถูกทำร้ายจนสมองไม่ดีแล้ว แต่ก็ยังกล่าวว่าผอมาจับหลอกคุณไปทำไม เจียนเย่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ดีมากจี้หวยอี้ไม่ได้มีใครอื่นอยู่ข้างกาย จีฮัวเซิงเห็นเขามีท่าทางที่ไม่สะทกสะท้าน จึงต้องพูดให้รุนแรงขึ้น ตอนนี้คุณเป็นคนของผมตามชื่อคุณห้ามทำให้ผมขายหน้าในงานเลี้ยงคืนนี้เด็ดขาด ได้ยินไหมอย่าหาว่าผมไม่เตือนคุณอาของผมมีวิธีที่โหดเหี้ยมกว่าแฟนคลับสุดโต่งของผมเป็นหมื่นเท่า เจียนเย่กล่าวว่า คุณวางใจได้ครับผมไม่เคยเจอคุณอาของคุณเลย จะมีความคิดอะไรกับเขาได้ยังไงครับ และผมไม่อยากเป็นคนรักของคุณอาของคุณจริงๆ แต่ถ้าเจอกันแล้วก็ไม่แน่นะ เขาก็ไม่อยากเป็นคนรักจริงๆนั่นแหละแค่อยากเป็นอาสะใภ้เท่านั้นเอง แน่นอนว่าจี้ฮัวเซิงจะไม่ค้างคืนที่ห้องของเจียนเย่ เจียนเย่ได้รับบาดเจ็บและสภาพร่างกายของร่างนี้อ่อนแอเกินไปเขาทำได้เพียงนอนพักผ่อนบนเตียงและบำรุงร่างกายด้วยยาที่แลกมาจากร้านค้าระบบ เขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงผิดปกติบางอย่างบนเรือ ตึงตึงตึง เหมือนมีอะไรบางอย่างดังมาจากใต้พื้น เหมือนมีคนกำลังใช้มือเคาะพื้นจากด้านล่าง พยายามจะออกมาจากใต้พื้นดินตอนแรกเสียงเบามากแต่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เสียงเคาะมือเดียว แต่เป็นหอลายมือที่กำลังเคาะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงพื้นแตกก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายดูเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคลานออกมาจากใต้พื้น เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับจะมาถึงข้างเตียงของเจียนเย่แล้ว ราวกับจะได้กลิ่นคาวของอาหารทะเลชื้นๆลอยมาเมื่อเสียงที่เร่งเร้าใกล้เข้ามาจนเกือบจะอยู่ข้างหู เจียนเย่ก็ลืมตาขึ้นเขาค่อยๆลุกขึ้นนั่งภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงเล็กน้อยที่ส่องผ่านจากผิวน้ำทะเล แสงนั้นส่องไปที่ระเบียงที่อยู่ไม่ไกล ภายในห้องยังคงมืดมิด ตามปกติแสงแบบนี้ก็น่าจะทำให้ห้องสว่างขึ้นบ้าง แต่ตรงหน้าเจียนเย่กลับมืดสนิท เขาไม่เห็นอะไรเลยและหาไฟในห้องไม่เจอเจียนเย่กล่าวกับระบบว่าแลกไฟฉายให้ผมอันหนึ่ง ระบบตอบว่าขอแจ้งอย่างเป็นทางการผู้เล่นไม่สามารถแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ให้แสงสว่างใดๆภายในเรือในเวลากลางคืนได้ผู้เล่นโปรดสำรวจด้วยตนเอง ให้ตายเถอะ ทำไมไม่รอให้ดันเจี้ยนจบก่อนแล้วค่อยแจ้งผมละ เจียนเย่สบถเสียงต่ำในใจระบบแกล้งตายทำเป็นไม่ได้ยิน อาจจะไม่ใช่ว่าห้องมืดแต่เป็นเพราะเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้ว ผู้เล่นในดันเจี้ยนนี้จะมองไม่เห็น เจียนเย่รู้สึกว่าตั้งแต่เขาลุกขึ้นนั่ง ความเคลื่อนไหวก็หยุดลงแต่เจียนเย่ก็รู้สึกได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เคาะพื้นยังคงอยู่ใต้เตียงของเขา ไม่ได้ไปไหนและมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วยซ้ำไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใด แต่ต้องไม่ใช่มนุษย์เพราะในห้องไม่มีเสียงหายใจ พวกมันทั้งหมดไม่เคลื่อนไหว แต่สายตาที่จ้องมองอย่างมุ่งร้ายที่ซ่อนอยู่ในความมืดก็จับจ้องมาที่เจียนเย่ราวกับมีตัวตนอยู่จริง สัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ในความมืดราวกับกำลังมองดูอาหารอันโอชะ เมื่อเผยจุดอ่อนเพียงเล็กน้อยก็จะถูกกลืนกินเข้าไปในท้องทันที หน้าจอระบบเด้งขึ้นมา ภารกิจจำกัดเวลา แผนการพิทักษ์แสงสว่าง รายละเอียดภารกิจ มืดจนมองไม่เห็นโปรดหาแสงสว่างและปกป้องแสงสว่างนั้น นับถอยหลังภารกิจ สิบ นาที สิบ นาที ไม่ได้มีภารกิจที่เร่งด่วนขนาดนี้มานานแล้ว เจียนเย่มองดูแผงระบบ แต่พบว่าหน้าจอระบบบอกว่านับถอยหลัง สิบ นาที แต่การนับถอยหลังยังไม่เริ่มเกิดอะไรขึ้นปกติถ้ามีการออกภารกิจจำกัดเวลา การนับถอยหลังจะเริ่มทันทีที่ออกภารกิจ การนับถอยหลังไม่เคลื่อนไหว สิ่งที่อยู่ข้างเตียงของเขาก็ไม่เคลื่อนไหว นั่นหมายความว่าการที่เขานั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ละเมิดเงื่อนไขการสังหารของสัตว์ประหลาดตามกฎ จำได้ว่าเมื่อเขาลืมตาขึ้นความเคลื่อนไหวก็หายไป เจียนเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งเขาพยายามหลับตาลงไม่มองหาแหล่งกำเนิดแสงและนอนลงไปเสียงฝีเท้าที่อยู่ไม่ไกลจากเตียงก็ดังขึ้นทันทีในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ ทีละน้อยราวกับพยายามเข้าใกล้เขา เมื่อลืมตาอีกครั้ง ภายในห้องก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ในขณะเดียวกันการนับถอยหลังที่แสดงบนแผงระบบเปลี่ยนเป็นนับถอยหลังภารกิจ เก้านาทีสี่สิบห้าวินาที ใช่ เขาเดาไม่ผิดนี่ไม่น่าจะเป็นการนับถอยหลังภารกิจ แต่เป็นการนับถอยหลังที่จะถูกสัตว์ประหลาดเหล่านี้พบเข้า จริงๆแล้วการไม่หาสวิตช์ไฟก็สามารถแก้ไขได้ ตราบใดที่เขาไม่นอนหลับแต่ปัญหาคือร่างกายนี้อ่อนแอเกินไป ร่างกายที่ระบบจับคู่ให้เขานั้นอ่อนแอมาก และเพิ่งได้รับบาดเจ็บทำให้เขารู้สึกง่วงนอนมาก เขาทนอยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องไปหาไฟในห้องนี้ และสิ่งที่อยู่ใกล้เขาที่สุดและง่ายที่สุดที่จะเปิดคือไฟหัวเตียง เจียนเย่หันตัวเอื้อมมือไปคลำหาไฟหัวเตียงตามความทรงจำ เพราะมันมืดเกินไปมือของเขาจึงลอยอยู่ในอากาศค่อยๆคลำไปข้างหน้าภายในห้องมืดสนิท จากนั้นมือของเขาวางลงบนโต๊ะข้างเตียงค่อยๆคลำไปยังปุ่มเปิดไฟตั้งโต๊ะไฟตั้งโต๊ะอยู่ใกล้โต๊ะมากเขาแค่ต้องเลื่อนไปข้างหน้าอีกเล็กน้อยก็จะคลำเจอมัน เมื่อนิ้วของเจียนเย่สัมผัสกับปุ่มของไฟตั้งโต๊ะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ภายใต้นิ้วมือไม่ใช่ความขรุขระของปุ่ม แต่เป็นความรู้สึกเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง มือของเขาเลื่อนไปข้างหน้าอีกเล็กน้อย และในที่สุดเขาก็แน่ใจว่านี่ไม่ใช่ปุ่มไฟตั้งโต๊ะ แต่เป็นมือ ไม่มีอุณหภูมิใดๆเลย เหมือนสัมผัสกับเครื่องมือที่เย็นเยือก แต่ความรู้สึกของลายมือคือมือของมนุษย์จริงๆไม่รู้ว่ายืนอยู่ข้างเตียงนานแค่ไหนแล้ว ไม่มีเสียงหายใจไม่มีเสียงเคลื่อนไหว เจียนเย่ไม่เคลื่อนไหว ผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดต่างกรีดร้อง สตรีมเมอร์นายกล้าคลำไปทั่วโดยไม่มีไอเทมใดๆเลยเหรอ เขาจะส่งเสียงร้องไหม ใครจะไม่ส่งเสียงร้องบ้างล่ะ เยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นก็จะมีคนตายเพิ่มอีกคนแล้ว อย่างไรก็ตามภายใต้สายตาของทุกคนหลังจากที่เจียนเย่กดเบาๆเขาก็ค่อยๆแงะมือที่ปิดปุ่มไฟตั้งโต๊ะออก แล้วกดสวิตช์ไฟตั้งโต๊ะการกระทำทั้งหมดทำได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว ทันทีทันใด แสงสว่างก็ส่องไปทั่วบริเวณเตียง การมองเห็นที่หายไปก็กลับมาแล้ว ดวงตาของเจียนเย่มีการเบลอชั่วขณะเมื่อแสงกลับมา เขารีบหลับตาลงเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งภายในห้องรอบเตียงก็ไม่มีใครอยู่ ราวกับว่ามือที่เขาสัมผัสเมื่อครู่เป็นภาพหลอน แต่เมื่อเขามองไปที่พื้นก็เห็นรอยเท้าที่เป็นโคลนชัดเจน ร่องรอยของน้ำที่เปียกชื้นซึ่งเป็นร่องรอยน้ำที่สดใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีคนมาที่นี่ และยืนล้อมรอบบริเวณนี้เมื่อครู่เท่านั้น ไม่ใช่ภาพลวงตา เจียนเย่ยกมือขึ้นอย่างสั่นเทา ควบคุมการสั่นไม่ได้พึมพำว่า โอ้แม่เจ้า เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ เมื่อมีแสงไฟแล้วก็จะเห็นเหงื่อเย็นที่ไหลออกมาเต็มหัวของเขา ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเมื่อครู่ยังชมว่าเขากล้าหาญอยู่เลย พอเห็นแบบนี้ก็เงียบไป ปรัชนี ฮ่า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 ขี้ขลาดขนาดนี้เลยเหรอ รหัสห้องถ่ายทอดสดนี้คุ้นๆจังเลย ใช่ห้องถ่ายทอดสดของหวางไก่วนเจียหรือเปล่า น่าจะใช่ ถ้าเป็นหวางไก่วนเจียก็ถือว่าปกติแล้ว หลังจากที่เจียนเย่สงบสติอารมณ์ลงได้ ในที่สุดเขาก็เริ่มสำรวจห้องอย่างจริงจัง นี่เป็นห้องพักรับรองขนาดประมาณ แปด ตารางเมตร สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในห้องคือเตียงนี้ ถัดมาก็คือโต๊ะที่อยู่ไม่ไกลบนโต๊ะมีจานผลไม้ที่จัดวางอย่างไม่เป็นระเบียบ ซึ่งเจียนเย่ก็จำผลไม้บนนั้นไม่ค่อยได้ทั้งหมด ห้องทั้งห้องมีโทนสีเหลืองอบอุ่น แต่สีเหลืองนี้ออกไปทางสีแดงเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างย้อมอยู่ในสีเหลือง ดังนั้นจึงดูไม่รู้สึกอบอุ่นแต่กลับรู้สึกกดดันและน่าขนลุก จากนั้นเจียนเย่ก็เห็นภาพวาดที่อยู่ตรงหน้าเขา เขาจำไม่ได้ว่าภาพวาดนี้อยู่ที่นี่ตอนกลางวันหรือไม่ เพราะเขาไม่ได้สนใจของตกแต่งเหล่านี้เลย แต่ตอนนี้ที่เขาเห็นก็เพราะภาพวาดนั้นดูเหมือนจะเป็นภาพห้องห้องหนึ่ง ภายในห้องมีคนหลายคนสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลืองกำลังเต้นรำรอบเตียงในน้ำ เจียนเย่หรี่ตาเขาคิดว่าเตียงนี้ดูคุ้นตามากราวกับเป็นเตียงเดียวกับห้องนี้ ที่สำคัญที่สุดคือ ขณะที่เขากำลังมองดูผู้คนในภาพวาด สายตาของทุกคนในภาพวาดต่างจ้องมองมาที่เขา สายตาที่มืดมิดนั้นราวกับมีพลังรวมตัวกัน ล็อกเป้าหมายของพวกเขาผ่านภาพวาด จุด ดูเหมือนนะว่าปัญหาจะอยู่ที่ภาพวาดนี้ เจียนเย่ลงจากเตียงเตรียมที่จะดึงภาพวาดนี้ลงมาแต่ก็พบว่าภาพวาดราวกับถูกเชื่อมติดอยู่กับผนังทั้งหมด ไม่ว่าจะขยับอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้ภาพวาดเคลื่อนไหวได้เลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาสัมผัสภาพวาดนั้น ความรู้สึกเย็นเยือกนั้นก็กลับมาทันที เพียงแค่ชะงักไปครู่หนึ่งความรู้สึกเย็นเยือกนั้นก็เปลี่ยนเป็นความเหนียวเหนอะหนะทำให้ปลายนิ้วของเขารู้สึกขยะแขยง เจียนเย่ดึงมือกลับมา เพิ่งจะเดินกลับมาที่เตียงก็พลันได้ยินเสียงระฆังดังมาจากที่ใดที่หนึ่งบนเรือ ดูเหมือนจะเป็นเสียงระฆังที่ดังขึ้นทุกชั่วโมง เมื่อเสียงระฆังที่กังวานนี้ดังขึ้น ไฟหัวเตียงก็ดับลงทันที เจียนเย่นั่งอยู่บนเตียงรอบข้างกลับสู่ความมืดมิดอีกครั้ง ความมืดมิดนี้ราวกับจะกลืนกินจิตใจผู้คน ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในความมืดมิดเช่นนี้ความรู้สึกที่ถูกจ้องมองก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความกลัวราวกับเถาวัลย์ที่เติบโตอย่างบ้าคลั่งด้วยความมืด กลืนกินจิตใจผู้คนทีละน้อยจนกระทั่งกลืนกินสติสัมปชัญญะของคนจนหมดสิ้น ตราบใดที่ไม่หลับตาสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ เจียนเย่นั่งอยู่บนเตียงพยายามเปิดไฟอีกครั้งแต่ปุ่มไฟหัวเตียงไม่มีการตอบสนอง ดูเหมือนว่าไฟตั้งโต๊ะนี้เมื่อเปิดแล้วว่าจะสามารถเปิดได้อีกครั้งในชั่วโมงถัดไปเท่านั้น เขาทำได้เพียงนั่งรออยู่บนเตียง พร้อมกับสายตาที่มืดมิดที่โอบล้อมเขาไว้ทุกทิศทาง เจียนเย่หาวด้วยความง่วงนอนจนกระทั่งรู้สึกเหมือนกำลังจะหลับอยู่แล้ว ในเวลานี้เองแสงสลัวๆก็ส่องลอดช่องประตูเข้ามาภายในห้องมืดสนิทแต่ภายนอกมีแสงสว่าง เจียนเย่มองไปที่ประตูดูเหมือนจะมีเสียงฝีเท้าของคนกำลังเดินไปมาในทางเดิน คนปกติในสถานการณ์ที่น่ากลัวสุดขีดเช่นนี้ คงจะรีบวิ่งไปยังที่ที่มีแสงสว่างโดยไม่รู้ตัว อย่างน้อยก็ต้องออกจากห้องนี้รวมถึงเจียนเย่ด้วย ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดบางคนก็เริ่มกังวล เขาจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า ให้ตายสิอย่าออกไปนะ จริงๆแล้วถ้าออกไปข้างนอกแล้วเจอสัตว์ประหลาด ก็ใช้การ์ดต่อสู้ก็ไม่น่าจะตายนะ แต่ทักษะซุบซิบของเขายังอยู่ในช่วงคูลดาวน์อยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีทางแล้วล่ะ สตรีมเมอร์คนนี้เคยผ่านเกาะแห่งความหวังมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมดูไม่เก่งเลยล่ะ เจียนเย่ที่รู้สึกง่วงนอนมากในห้องมองไปยังแสงสว่างที่ลอดช่องประตูเข้ามา แล้วถอนหายใจ เจียนเย่พูดอย่างช่วยไม่ได้ เสียงเดินของคนเป็นแบบนี้ที่ไหนกัน เลียนแบบก็ไม่เหมือนยังจะออกมาหลอกคนอีก เสียงฝีเท้าที่อยู่หน้าประตูก็หยุดลงทันที ภายในห้องยังคงมืดสนิทแต่เขาเหนื่อยและง่วงนอนมากเจียนเย่เช็ดน้ำตาที่หางตาแล้วพูดว่าไม่ไหวแล้วง่วงมาก สัตว์ประหลาดกลุ่มที่เฝ้าอยู่ข้างเตียงของเขา เมื่อเห็นเจียนเย่หาวก็เริ่มตื่นเต้นเล็กน้อย และภายใต้สายตาของผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดและสัตว์ประหลาดทั้งหมด เจียนเย่กล่าวกับระบบว่า คุณบอกว่าตามกฎแล้วคุณไม่สามารถแลกอุปกรณ์ให้แสงสว่างให้ผมได้ใช่ไหม ระบบตอบว่า ใช่ เจียนเย่กล่าวว่า ถ้างั้นเอาผ้าปิดตามาให้ผมอันหนึ่ง ผ้าปิดตาก็ใช้ได้ใช่ไหม มันอยู่ในกฎใช่ไหม ระบบดูเหมือนจะหยุดทำงานไปชั่วขณะ เพราะไอเทมนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดเครื่องมือให้แสงสว่าง ดังนั้นจึงควรจัดหาให้ได้เมื่อระบบกำลังจะแลกให้เจียนเย่ เจียนเย่ก็พูดว่า มีผ้าปิดตาที่เลือกแบบได้ไหมแบบเริ่มต้นของคุณมันน่าเกลียดเกินไป ระบบกล่าวว่าต้องเพิ่ม สองร้อย คะแนน เจียนเย่รีบกล่าวว่าได้ครับ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดบางคนก็หัวเราะ นี่มันเวลาไหนแล้วยังจะคิดซื้อผ้าปิดตาอีก หลับตาลงอาจจะตายภายใน สิบ นาทีก็ได้นะ สตรีมเมอร์ใจกล้าจริงๆ ฮ่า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 รอให้สัตว์ประหลาดจับตัวไปเถอะสตรีมเมอร์ ทางฝั่งระบบก็อยากจะขายให้เจียนเย่มาก คิดว่านานๆทีคนขี้เหนียวคนนี้จะไม่ต่อราคา ก็เลยรีบมอบของให้เจียนเย่โดยไม่ได้คิดอะไร และรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยเพราะนานๆทีจะมีโอกาสแกล้งเจียนเย่ได้ แต่ในวินาทีต่อมา เจียนเย่พูดว่า ผมต้องการผ้าปิดตาที่มีรูปดวงตาใหญ่ๆครับใช่แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งดีอ่าและต้องคล้ายกับดวงตาของผมเองด้วยนะครับ ระบบมันมีความรู้สึกไม่ดีแต่ก่อนหน้านี้ได้ตกลงว่าจะรับคะแนนและจัดการให้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกแล้ว ดังนั้นผ้าปิดตานี้จึงมาอยู่ในมือของเจียนเย่ เจียนเย่ได้ผ้าปิดตามาแล้วก็สวมผ้าปิดตาอย่างมีความสุขแล้วนอนลง เขาได้ค้นพบแล้วว่าเมื่อเขานอนหลับ สัตว์ประหลาดเหล่านี้จะเข้ามาใกล้ แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นความเคลื่อนไหวก็จะหายไปนั่นหมายความว่าเงื่อนไขการกระทำของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เขาตื่นอยู่หรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับการที่เขาเปิดตาหรือไม่ เมื่อเจียนเย่นอนหลับและหลับตาลง แต่เนื่องจากเขาสวมผ้าปิดตาที่มีดวงตาใหญ่ๆไว้เมื่อมองแอร์วบแรกจึงดูเหมือนเขากำลังลืมตาอยู่ เสียงฝีเท้าของสัตว์ประหลาดในห้องลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ แผงนับถอยหลังของระบบก็หยุดนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไปเมื่อสัตว์ประหลาดไม่เคลื่อนไหว หน้าจอนับถอยหลังก็จะไม่เคลื่อนไหว ดังนั้นในขณะที่คนบนเตียงกำลังหลับอย่างมีความสุข และมีเสียงกรนเบาๆดังออกมาสัตว์ประหลาดในห้องกลับจ้องมองดวงตาที่เปิดอยู่บนผ้าปิดตาด้วยความสับสน ระบบ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสด หลังจากความเงียบสั้นๆผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็ระเบิดข้อความออกมาอย่างล้นหลาม ให้ตายเถอะ นี่ แบบนี้ก็ได้เหรอ คนแบบไหนถึงคิดวิธีนี้ได้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นที่พวกเราอดทนไม่หลับตาตลอดทั้งคืนเพื่อไม่ให้ถูกจับตัวไปคืออะไรกัน ก็ถือว่าคุณทนได้แล้วกัน จุด เนื่องจากห้องถ่ายทอดสดนี้เปิดกลางคัน โดยปกติแล้วผู้เล่นที่สนใจดันเจี้ยนนี้จะเลือกห้องถ่ายทอดสดของผู้เล่นที่ต้องการดูไปแล้ว และจะไม่เปลี่ยนไปดูห้องถ่ายทอดสดของผู้เล่นคนอื่นง่ายๆ ดังนั้นความนิยมในห้องถ่ายทอดสดของเจียนเย่จึงไม่สูงนัก อยู่ที่ประมาณหลักร้อยต่อลออดอ ในนั้นยังมีผู้ชมจากเกาะแห่งความหวังอยู่ไม่น้อย แต่ตอนนี้เนื่องจากการระเบิดของปริมาณข้อความ ห้องถ่ายทอดสดที่อยู่ในดันเจี้ยนเดียวกันจะถูกคำนวณความนิยม ดังนั้นทุกคนจึงเห็นว่าห้องถ่ายทอดสดที่อยู่ด้านล่างสุดก็พุ่งขึ้นสู่รายชื่อความนิยม สิบ อันดับแรกทันที และห้องถ่ายทอดสดนี้มีผู้ชมออนไลน์เพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น ผู้ที่เข้ามารับชมด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ต่างตกตะลึง เดี๋ยวนะห้องถ่ายทอดสดนี้ดูเหมือนจะสอนสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆนะ รหัสห้องนี้คุ้นๆจังเลย นี่คือหวางไก่วนเจียใช่ไหม คนที่ถูกมัดอยู่ในห้องใต้ดินพวกนั้นรอดแล้ว ดันเจียนนี้จะไม่ถูกทำลายยอกลำแล้ว พ่อของพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่มาแล้ว เจียนเย่ยังคงนอนหลับอยู่ การนอนหลับครั้งนี้ของเขาไม่ค่อยสงบนัก เขาอยู่กับเรื่องงอหอลีมานานนับศตวรรษ เขาเคยชินกับการมีคนอยู่ข้างๆเมื่ออยู่คนเดียวเขาก็ไม่สามารถนอนหลับได้ดีเลย ในความฝันเขาสับสนวุ่นวายเขาฝันถึงภาพลวงตาที่เป็นฟองสบู่มากมาย และคลื่นทะเลที่โหมกระหน่ำไม่หยุด ภาพแตกหักและเสียงนับไม่ถ้วนเหมือนเป็นวงกลมที่ครอบคนไว้ เป็นความโหยหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อเจียนเย่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็มีหยดน้ำเปียกชื้นไหลลงมาจากแก้มของเขา มีเสียงคนดังมาจากหน้าประตูห้อง ยังนอนขี้เกียจอยู่อีกเหรอตอนบ่ายก็มีงานเลี้ยงแล้วรีบตื่นมาเตรียมตัวได้แล้วผมให้คนเตรียมชุดออกงานไว้ให้คุณหลายชุดแล้ว คุณใส่ให้ดีๆอย่าทำให้ผมขายหน้างานเลี้ยงนี้มีคุณอาของผมมาด้วย ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะ เจียนเย่ค่อยๆได้สติกลับมาแล้วถอดผ้าปิดตาออก จีฮัวเซิงพูดอย่างรังเกียจผ้าปิดตาน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ เจียนเย่บางครั้งเขาก็อยากจะเตะคนลงทะเลไปจริงๆถ้าเป็นคนทั่วไปได้ยินแบบนี้อาจจะรู้สึกท้อแท้และถูกครอบงำ เจียนเย่กลับตอบโต้การครอบงำของนายทุน เขาพูดอย่างเกียจคร้านราวกับกำลังล้างสมองว่า ถ้าคุณรังเกียจว่ามันน่าเกลียดคุณก็ควรจะเปลี่ยนมันให้ดีขึ้น ให้ผมใช้ของที่ดีกว่าไม่ใช่แค่รังเกียจว่ามันน่าเกลียด ในฐานะพนักงานของคุณการใช้ของน่าเกลียดถือเป็นความบกพร่องของคุณในฐานะเจ้านาย เขาเพิ่งตื่นขึ้นมาก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่งจากเตียงแสงแดดส่องผ่านกระจกเข้ามาตกกระทบบนร่างกายที่ผอมบางของเขา เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อถอดผ้าปิดตาออก เผยให้เห็นลำคอหงที่ขาวเนียนราวผ้าไหมสีขาวบริสุทธิ์ หางตามีสีแดงเล็กน้อยมองมาอย่างเรียบง่ายและอ่อนโยน แต่กลับดูเย้ายวนใจ จีฮัวเซิงที่ตอนแรกกำลังบ่นก็จ้องมองจนตะลึงแต่เมื่อนึกถึงว่าเจียนเย่เป็นแค่ดาราตัวเล็กๆที่มีชื่อเสียงไม่ดีในวงการและถูกนายทุนหลายคนเล่นจนเบื่อแล้ว ก็รู้สึกรังเกียจเล็กน้อย คุณเป็นแค่คนรักตามสัญญาของผม จะคู่ควรให้ผมเลือกของให้ได้อย่างไร อย่าลืมว่าผมรักแค่เสี่ยวเหวินเท่านั้น เจียนเย่ บ้าเอ้ย เขาแค่บอกเป็นนายๆให้โอนเงินให้มากขึ้นต่างหาก จีฮัวเซิงเร่งเร้าเจียนเย่เสร็จแล้ว และยังได้วุ่นวายให้เจียนเย่ช่วยเลือกเสื้อผ้าอีกหลายชุด ในที่สุดช่วงบ่ายเขาก็พาเจียนเย่ไปร่วมงานเลี้ยง ทั้งสองคนเดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ สายตาหลายคู่ก็มองมาทันทีในฐานะราชาภาพยนตร์จี้ฮัวเซิงย่อมเป็นที่สนใจและมีคนพูดถึงอยู่เสมอ หลายคนมองมาด้วยสายตาสำรวจ สายตาที่มองจี้ฮัวเซิงคือความชื่นชม ส่วนที่มองเจียนเย่คือความดูถูกเหยียดหยามอย่างแท้จริง บางคนถึงกับกระซิบ ได้ยินมาว่าคนนี้พยายามจะปีนเตียงคุณอาของราชาภาพยนตร์จี้ไม่สำเร็จ เลยถูกสั่งสอนมานะ หน้าตาเหมือนปีศาจจิ้งจอกเลย น่าหัวเราะจริงๆ จี้หวยอี้จะมองคนแบบนี้เหรอ การได้ยินของเจียนเย่ดีเขาฟังคำพูดเหล่านี้ทั้งหมดอย่างตั้งใจ เขาคาดการณ์ว่าชื่อเสียงของเจ้าของร่างเดิมคงจะไม่ค่อยดีนัก ไม่อย่างนั้นคนเหล่านี้คงไม่มองแบบนี้ จริงๆแล้วเขาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้เมื่อตอนที่เขายังเด็กและช่วยคุณย่าแบกรับภาระด้วยการเก็บของเก่าขาย เขาก็ชินกับมันแล้ว เพียงแต่จี้หวยอี้จะเป็นละงอหลีของเขาหรือไม่ จีฮัวเซิงยังคงพูดข้างหูเขาว่า เห็นไหมความนิยมของผมสูงแค่ไหนสายตาของคนเหล่านี้อยู่ที่ผมหมดเลยนะ เดี๋ยวทำตัวรักใคร่กันหน่อยนะพยายามทำให้เสี่ยวเหวินหึง งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นก็มีใครบางคนร้องอุทานเบาๆว่า คุณจี้ ห้องจัดเลี้ยงทั้งหมดดูเหมือนจะเงียบลงชั่วขณะอย่างพร้อมเพรียง เจียนเย่หันไปมองก็เห็นร่างสูงใหญ่และสง่างามเดินลงมาจากบันไดที่รับแสงสว่าง เขาใส่รองเท้าหนังขัดเงาที่สั่งตัดพิเศษ เนคไทสีน้ำเงินเข้มดูน่าเกรงขาม คิ้วหนาตั้งตรงดวงตาคู่หนึ่งเย็นชาและลึกล้ำแม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่ก็มีออร่าที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อเขาปรากฏตัวสายตาของทุกคนก็จะถูกดึงดูดไปที่เขา และทุกคนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความเต็มใจ ผู้คนในห้องจัดเลี้ยงทั้งหมดมองไปที่เขา จากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้า ระหว่างทางมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือแก้วไวน์ทำท่าทางเหมือนยืนไม่มั่นคง แล้วล้มลงไปข้างหน้าราวกับจะล้มลงในอ้อมแขนของชายหนุ่ม หัวใจของเจียนเย่เต้นแรง เขาก็เห็นจี้หวยอี้หลบไปเล็กน้อยอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มรูปงามร่างสูงใหญ่ขมวดคิ้ว ดวงตาที่เฉียบคมมองไปยังคนตรงหน้า ท่าทางเมื่อขมวดคิ้วนั้นทรงพลังมาก คุณผู้หญิงอย่าท้าทายขีดจำกัดของฉันง่ายๆ แค่แวะก็มีเสียงเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากที่ไกลออกไป จี้หวยอี้เงยหน้าขึ้นมองซึ่งเป็นเจียนเย่ที่อยู่ไม่ไกลนัก ในขณะที่สายตาสองคู่ประสานกันเจียนเย่ก็แข็งค้างอยู่กับที่ ร่างนั้นซ้อนทับกับคนในความทรงจำ ผู้คนในงานเลี้ยงมีมากมายและวุ่นวาย แต่ในสภาพแวดล้อมที่อึกทึกเช่นนี้ เขากลับได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองอย่างชัดเจน นั่นคือเสียงของหิมะที่ถูกแช่แข็งใต้ภูเขา เมื่อพบกับฤดูใบไม้ผลิของตัวเองก็เริ่มละลาย จากนั้นช้าๆ เจียนเย่ก็ยิ้มออกมาและงอหลีผมเจอคุณแล้ว